ปลาแดกโอ้เป็นตาแสบแท้ปลาแดก
<laughs> ដាក់ក៏ឲ្យដាក់ឲ្យអានេះមួតា
ทอดจิ้งหรีดกินอีกแล้ว อันนี้ตัวกักมันนะคะ ตัวที่มันไม่มี ที่มันไม่มีอ่าไม่มี ไม่มีปีก ตัวนี้ก็อร่อย มันออกมันมัน มันไม่มีไข่นะคะ มันจะคล้ายๆแมงจีสอน ตัวกักตัวอ่อนที่มันไม่มีไข่ วันนี้เขาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว
ข้างๆน่ะก็ใส่ได้แตงไทยเห็นบ่ข้างๆจ้า น่ะแม่ว่าไม่ได้กินข้าวใช่ไหม นอนค่ะตอน
เอายืนสับที่ตานั่งทำไมล่ะ <laughs> ยืนสับตายแม่ตั้งแต่
อีกแต่ก็กินข้าวบุรีติด
แผนกสับบักฮุงนะคะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายได้ตำบักฮุงกิน ขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กินบักฮุง
ว่าเนี่ยอยู่บาย
โอ้เขา
อย่าใส่ซับร้ายเพื่อ
มันเปิดเลย โอ้ยฝนน้ำครึ่งครก เป็นตาแสบค่ะวะ
ห้องน่ะสิติด
จมสิล่ะ
บอกว่าเมื่อย ห่วย
เออ
พูนเทศไอ้พัก ผักสมพัก
เออ
ใส่สิตอป้าป้า
เออ
ผู้ใดเป็นผู้ใหญ่กับข้าวมาเฮ็ดไฮเดอร์
เออ อะไร
เดี๋ยวรองผู้ช่วยจะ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 กาให้
เอ้ยว่าจะให้จินสมัครผู้ใหญ่จินน่าจะสมัครผู้ใหญ่
โอ้ยเจ็บรอไปถึงแล้ว
อุ้ยคือสิ ลูกบ้านคือสิสั่งกันหลายเลยแหละ
เออลืมสนับสนุนให้จินสมัครผู้ใหญ่
ลูกบ้านนี่คือสิสั่งเลยล่ะคือ
ให้กินบุกดักอันนี้ตุ้ม บ้าง
หมุนหมุนหมุน ดิ้งดิ้งดิ้งอะดิ้ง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 ชิงชิงดิ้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 ง
เต้นเต้น
ดิ้งดิ้งชิง
โอ้โห วันนี้มีตอนเยอะเออเออเอออีนี่เพลงเพลงมาเต้น
อ่า
เออ
ลวกผักอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อันข้าวหุงมอด
นั่นนั่งลูกเอากระถินให้
เนี่ยครับำหันครับนะ
เอาอย่างนะกระถิน เอามาถุงเม็ดกระถินให้แม่
น้ำทับ
ปลาแดกโอ้เป็นตาแสบแท้ปลาแดก
<laughs> ដាក់ក៏ឲ្យដាក់ឲ្យអានេះមួតា บัดจ่อง
ยายสุรินทร์เก่งเนาะ กินมากเผ็ดยังไงแกก็กินได้
อันสู้คือใต้
เต็มลือท่า ไอ้เจ๋งเคยลือท่า
แต่ว่าชูปัวนุจกปัวลงยุบยุบ
น้ำจิ้มไม่หรอ
เออนมจีน
อืมไอ้ชายบุกินบ่
ก็
แม่แต่งไทยกรอกได้
จุดได้นั่นคน
แม่แต่งไทยกรอกได้
ตัวก็ห้อง
หอมพอดีแหละวันนี้ หอมพอดีเลยวันนี้
คือเกิดเทียบ
ข่าวบ้าตน
น้องเทพโนเปรตตีปรังเวียนบานซิมลวดเจ
กินบ่ได้ไง
เออยัง
ไม่รู้ว่ามันจะ
อร่อยไม่อร่อยเลย
นั่งนะ
อร่อยหรือเปล่า
นั่ง นั่งเครื่องหัวแม่
หุ่นนั่ง แม่มึงยับมาอีกนี่นั่งกับแม่ปะ
จุกนี่มา
นี่นั่งกับยายอยู่นี่
นี่มานั่งข้างนี่
นะฮะ
เอา
นั่ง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 ไป
บานปีใหม่เลย
มาข้างพี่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 มาข้างนี้
บายเสีย
นี่เริ่มบ่าย
ใบดำโอ้ใบ
บ่าย
นั่งเมางิดได้
บายบายนะบาย
มือกระดังกระดังนี่มือกระดัง
บายนะ
ดำออกเด้อบาน
รู้จักไหมดำอ้อนะ
มันดำไก่เก็ดเต้
นี่
แต่ดำบานไก่เก็ด ไฟฟ้านอกทากรมรูดจนดำสี
หัวซักใส่กันอยู่เขาโอ้
ถ้าเป็นเคยกินติงหมูบดเอาแม่กี่ปีปรึก ทำอะไรขาย ส้มหมู ต้มหมู
อืมคือสมูดิ แม่หลว
ที่ทำทำก็ขายได้อยู่นะ
อืม นี่เป็นมาประมือ
ลูกเอาถ้วยมาไปลูกไปถ้วยมาเพื่อนไป
เก็บหน้าหลวงบอกเฮ้ย
นี่หนามมากินน้ำแม่ด้ ที่เหมียวมันขายหนามมันยัง
เก็บตุกเก็บตุกเก็บตุกติงเก็บนะ
แพ็คละสามสิบบาท
บอกตีไอ้
เออ
ที่ไหน
สวยก็เกิดมาบอกตีไอ้
อุ้ย
มันสีผังกะจีสีนี่บกเครื่องจะยังไงแต่ไอ้ก็ไม่สีได้อันหลับผัดเทียมสี
เออมันตี
แต่นี่เทียมสีเล็กเนี่ยสีเทนเนี่ยไม่ย่างตี
ใส่กำบันติงเนาะอย่างกระบาล
อืม อ่า
เขาให้ทำอยู่ทะเลมากระบาล
ในนี่ก็สีគេខងកែผัดกะเพราในนี่ ทีมเฮียเต็มสลับตัวกีนู่นน่ะเด็กเนี่ย
เขายังไง
อ้าว
อ่าไปไป
เป็นบ้า
ขวบแล้ว
ภาษีหอยหนู
ก็นู่มือโทรศัพท์แต่ว่าเบียมบาสี
เพิ่งจะพอสีเองนะเป็นสาวแล้ว
อืม
โอ้น้อง ใส่เขียหมดผม
อันที่เครื่องเอา ลกรับงอกปรึกงานด้วย ที่ใส่กระตุ้นทั่ว ที่แม่บอกเครื่อง
ก็กินไปกินมามันก็เหมือนสุกแล้วเนาะ
อืม
มันสุกเลยเหรอ
ยัง
แล้ว
ไอ้ตัว
น้องมันปวด
ละละ
หน่อย
อันนู้นอัน
มันก็ไปที่อื่นสิ
เอาขนมให้น้องในเตลานมันใหญ่ขนมนั่น
อืมให้มันกินไป
อันลูกอุ้มไปให้ตาทวดตาทวดบอกกิน
อันนี้แกะตัวนี้ให้น้องหน่อย
นี่อย่างขนมมัน
อืม
โอ้ยติดเคยอากรุงอากรังนี่เว้ยอากรุงนี่เว้ยมาอยู่ร้านทั้งหมดเนี่ยอากรุง
ไอ้ ก็นับปันมากรุงโนลีรูเซียนไงมากรุงใจจูเออใจมันใจอันก็เสิร์ชบัวละเงียอัน บ้านบ้านอันก็เสิร์ช
อยู่ร้านทั้งหมดวะ
อีกสองสามหมื่น
รูปการ บันเปิดอยู่ได้อันนู้นอันนี้นี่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 อืม
นี่สรินบอกบอกเครื่องนี่
เออ
อืม
งั้น สับเลย
ลองอยู่
แต่
อัน
มันเหมาะกับ กินกับไอ้นี่ได้แต่ว่ามัน
สับไอ้สับประหกเออสับไอ้สับเต้าเสียวไอ้เสียนี่ไอ้กับ
น่าจะขาดชูรสบ่
เออเมียนี่นะ เออขาดเต้า
เราที่ยินเจอชื่อ
แล้วเนาะ
ต้นมันแก่แล้วมั้ง
นอนนอน
หน่วยเป็นตะหยานเนาะ
ออน
เขาไม่ได้จับมันกันหน่วยเนาะ เออ หน่วยก็แบบโอ้โห
ไม่ไงนนท์ว่าสิบใบเมื่อเร่ง
อะไรติดเสื้อฉันวันเนี่ย
ออกมามันนี่
อืม
สามคืนเลย
เออเจ๊สักอันคนกันนุ้ย เออ
หอบมันก็ลูกไอ้ลูกหอบมันคือชอบมันละเสื้อครับ
ยี่
อุ้ยเสื้อไอ้กับมันจะไงจะไงไหน
มันมัน
มันจะพอม
สองหมื่น
มันกลายเป็นทำให้หิวเลยพุ่งหิวเลย
มัน
ใช่ไหม
มันไม่อยากอะไร
มันมีอาการผื่นผอมบ่
มันไม่เหนื่อยอย่างเดียว
อ่า
ดีแล้ว
มันเมื่อยมันเมื่อยหย่อนเฮาอันนี้แม่นบ่เฮาถ่ายอ่ะ
ยังไม่ชิน
ขนาดไม่กินก็ยังถ่าย
วาง
ระวังบ้านพังนะคะ
ไม่พังหรอกค่ะ
เออเออเออ
ใบก็ได้นะใบตามที่ดาวนี่
เออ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 
เอาจากกี่ ไม่ใช่ไอ้แบบรถตามปีเลย ตามที่เที่ยวปีจะที่เอาจากกี่
ถ่ายช่องครัวทั้งหมด ไอ้เรื่องที่ไทยเนี่ยมันเป็นผอให้แบบ
เอาเงินเพราะโดยที่ที่ได้
อ่ะบิงบิงบิ
คือเฮ้ยยึดเจ้าอัน
งบิงเอ้ย อ่ะบิงเอ้ย
เออมุกได้ เอาน้ำใส่ อ่ะ แม่ไปคืน
มันเรียกเรียนก็น่าหน่อย
แต่ที่ที่ไอ้ที่เฮ้ยคือ
ไหนน้องไบร์ทวางลง
โอ้ยมันไปเหยียบทอเส้นพายุเวียงปหน้าประดับเกาะ ถึงสถาเวียรุ
ปีเนี่ยนะนี่บ่ทำเบิ่มก็แก้นะนี่